ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับ Apisit Orange Channel วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งก่อนที่จะไปฝึกทบทวนกันนะครับ7วันในวันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 2564 เราจะไปฝึกทบทวนกัน 7 วันนะครับเราจะมีคลิปดีๆ สร้างคอนเทนต์ดีๆในแต่ละวันนะครับว่า เราจะปฏิบัติอะไรบ้าง ตามกิจกรรมฝึกทบทวนนะครับ วันนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมด้วยการ เก็บอุปกรณ์ ชุดนักดับเพลิงหรือชุดอุปกรณ์ป้องกันตัวของเรานะครับเพื่อ นำไปทำการฝึก ที่ศูนย์ฝึกการบริหารนักดับเพลิงที่อัพเฟอร์นะครับศูนย์ฝึกเพชรบุรี เราไปชมกันนะครับว่าเราจะเก็บอะไรไปบ้างนะครับ เตรียมความพร้อมกันนะครับไปกันครับอันดับแรกนะครับก็ เตรียมรองเท้ากันนะครับเตรียมรองเท้า เตรียมรองเท้าเตรียมรองเท้าใส่กระเป๋านะครับ เตรียมรองเท้าแล้วก็เตรียมชุด กางเกงเตรียมกางเกงชุดดับเพลิงนะครับ เตรียมกางเกงชุดดับเพลิง แล้วก็ เตรียมเสื้อนะครับ เตรียมเสื้อยัดใส่กระเป๋านะครับ หน้ากากนะครับ หน้ากาก แล้วก็ใส่ถุงเพื่อ ป้องกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะนำไปฝึกก็ต้องใส่ถุงหน้ากากก่อนครับ ก่อนจะเก็บ หมวกครับเก็บไว้ด้านข้างครับ ชุดฝึก หรือชุดเข้าฝึกอบรมนะครับหรือชุดสวมเร็วนะครับสีน้ำเงิน กับชุดสวมเร็วสีส้มนะครับ เพื่อนำไปฝึก หรือนำไปเข้าห้องอบรมหรือไปฝึกเข้าอบรมก่อนฝึกนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือ รองเท้าและชุด ลำลองนะครับในการเอาไปฝึกเดี๋ยวเก็บไปอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับอันนี้รองเท้าฝึกในกระเป๋านี้ ใส่กระเป๋าฝึกไปก่อนครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือกระเป๋าติดตัวนะครับ กระเป๋าติดตัวเราจะมีอะไรบ้างนะครับ กระเป๋าติดตัวเราคือมี กล้อง GoPro ครับ เพื่อเอาไว้ ถ่ายคลิป ให้ ทุกท่านชมนะครับ สร้างคอนเทนต์ให้ทุกท่านชมในแต่ละวันว่าฝึกอะไรกันบ้างนะครับ ว่าฝึกอะไรกันบ้างนะครับ แบตเตอรี่สำรองครับสำหรับ GoPro ครับ Power Bank สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์ครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามชม คลิปของเราได้นะครับ Apisit Orange Channel ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ 15 มีนาคมถึง 21 มีนาคม 2564 ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ